ลุงสะดอก
หนูแมว
อ่า เนาะ ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเบิกขูดทุกคนสามารถพบมาพ่อกับ กับไป
ใช่
กับน้องบิวตี้แขวเหียนอีกแล้ว มื้อนี้ก็ออกมาทางไฮทางนาพี่แดพี่น้องเอ้ย ออกมาธรรมศาสตร์ทางไฮทางนาเนาะพี่น้องเนาะพี่นะ
น้อยหกเจ็ดคนแปดเจ้าสิบคน
ลูกหลานก็ออกมา เต็มปึ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปทางไรก็ไปรับกันเนาะอันนี้ก็ออกมานาพี่ก็สุกเซินพี่น้องเอ้ยมาสุกเซินก็บ่ได้มีข้าวเบื่อว่าสิมาหาหน่อไม้แกง บ่มีก็เลยมาตำเอา มาตำนะก็มาเก็บกากเอา
ที่ว่าให้ซื้อนั้นไว้ถ่ายอยู่เฮือนมันได้ชับเมื่อว่ารถ
นี่ละ มาก็ลงพึง
มาเองเลย
อ้ามาเองเลยแล้วเนาะ มาออกมาเบิงทงไฮทงหน้าแน่แหละตั้งแต่เกี่ยวเขาวแล้วก็หากำลังออกมามื้อนี้ ก็อยู่เพิ่นเนาะพี่น้อง
แต่ปั่นเข่าดิมาแต่ปั่นเข่าอ่ะ
อันนี้ก็ต้นบังม่วงกระซอป้าสิมานั่งถากเก็บบังม่วงกระซอเลยแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลมมาแห้งหนึ่งว่าสิ ม่วงกระซอ
หมดแม่แล้ววะ แม่บ่นี่
ม่วงกระซอปากเซ่บ่ พี่น้องต้นบ้าใหญ่ของม่วงกระซอกับผู้
นั่นเลยที่ได้มั้ย
หมากโลกบ่เสละหมากม่วงเด้
โรจะปีปีนั่นเลย
โอ้ บ่โลกทำปีกายนี่ติ
การนี่บ่เป็นชื่อดิ
ซื้อนี่เนาะ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหมากกระโดกดูผู้ เดี๋ยวบึ้ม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 ฝนตกลงมาลมนี่ก็ล่นลงมาเต็มอยู่ได้นี่
เที่ยวได้สักนี่
ต้นก็ใหญ่ขึ้นคือสิบ่ได้ดอกเนาะ
เลย
ยังลูก ใช่อ้าบิวตี้สวัสดีป้าลุงอีกเทื่อดูลูก
แม่ลูกเขาให้แล้ว
โหลยมาพบบิวตี้กับบิวตี้กี่เหียนอีกแล้วไปเลยแม่จะพาไปหากอหน่อไม้ลูกปะ
หน่อยเอ้ย
ออกมาหน้าป้ามานี่ออกมาปลูกข้าวแล้วพี่น้องเลย มาปลูกข้าวเลย ต้องปลูกถ่าฝนก่อนเพราะว่าเป็นหน้าลมเนาะพี่น้องหน้าลมหน้ารอง ถ้าบ่เฮ็ดแต่หัวปีก็น้ำมากก็เซ็ตเลยเขาต้องเอาน้ำเขาต้องเตรียมก้าไว้ถ่าน้ำ ถ้าเป็นก้าว่านน้ำนี่มันสีเปื่อยเนาะบ่ทนมันเป็นก้าเขาต้องปลูกเอา อันเป็นก้าแก่มันจึงได้สู้ กับน้ำท่วมมาได้ก็บ่ต้องย่านนะ โดย ไปไปไปแบกเอาเสียบนะ ไปกอน้ำไม้พู ไปพาแม่ไปกอไม้ปะ
ไอ้หมูแห่
ไอ้ปูปะไอ้ปูบ่หาหน่อไม้ปูไอ้ปูหาเป็นบ่
จับเป็นบ่
อันน่ะ หาแนวใส่ไปนั่ง กอหน่อไม้กอเดียวนี่ก็สิมีอยู่บ่สิเลี้ยงอยู่บ่นี่ฮะคำคูณอยู่บ่หน่อไม้กอเดียวนี่ คือกำผ้าแท้นี่ หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ได้เกิดบ่ อันนี้อันนี้เราไม่ยังเราไม่เลี้ยงคนบ่ตัวนี้นะ ไม่เลี้ยงคนเนาะ
แม่แม่แม่
ใช้ลูกหาอยู่หาไม่อยู่อีหล่าจักบ่หน่อไม้นะ เนาะ
แม่มาให้
ใช้อีหล่า
แม่มาเห็น
เด้น่ะเนาะดูอยู่ยอดนี่เฮ้ยเห็นแล้วนี่ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่แม่โอ้ย แม่แม่อยู่นี่
เอาเอาเอาหาช่วยกันหาช่วยกันจะได้พอแกงเลยไหม
แม่แม่อยู่นี่
ว้าว โอ้โหเอามาเลยเห็นใกล้ๆเลยหน่อใหญ่อยู่ด้วยเนี่ยนี่
แม่
โอ้โอ้ โอ้ย หักอันนี้
โอ้ยแม่
โอ้ใหญ่มาก ไปน้องเลยป้าเถอะ ไม่ เลี้ยงคนดีๆนี่
อันนี้ก็มี
ใช่คุณคุณก็ไม่อีก ยอดเลยอือ โอ้ย
เออ
อือ
ใหญ่อยู่
ใหญ่จังหน่อยจังใหญ่กับพังเสียงเอาเด้อ มาดูเลยพังเสียงเอาเด้อนี่ โอ
อืม
้
ใหญ่ดี
โอ้
หาก็ได้อันนึง
โอ้โอ้ นี่กับแม่นมันบ่เอาหมดเลยแม่นบ่นี่ เอาหมดเลยเนาะ
หาหมดเลย
กดเอากอเมื่อเลยเป็นแนมเลยแล้วเป็นยังกูนะ
แขนนู่นนี่แม่นู่นนี่
ตาม
โอ้
ตาม
โห ออกอันนี้เนาะหน่อไม้นี่
อ่า
ชุ่มเด้
แม่แม่อยู่ไหน
ได้เลยลูกโอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้โห หัก
ซับเสี่ยว
ขาด สับ
อืมเนาะ เสียดายได้เนาะนี่
อืม
ฮะ
โอ้โห
แม่
โอ้นี่สามหน่อเลย
ว้าดวงดีลิ
นี่หานี่
โอ้โห
มีนะ
จ้าดู
นี่มี
นั่นก็มี
เออนี่ก็มี
โอ้บิวตี้มาเดี๋ยวนะมา ขังนี้มาขังนี้ สลับกัน โอ้ ไหน เออ
แม่นี่
จ้าลูกแป๊บนึง อุ้ย
อุ้ย
อืม
สับขาดครึ่งอีกได้
เอาเลย
อืม
อืม
แม่แม่แม่เลย
เออ โอ้ยลูก โอ้
อืม
พอได้แกงอยู่หรอกมือนี้พี่น้องเลย
แม่ลูกนี่
ดูดูละเดี๋ยวเขาจะถมไว้ ถมไปก่อน
เอาแม่ละโอ้หาแม่เลย
ถมไว้เดี๋ยวเขามาหาอะไรอีก
แม่แม่นี่นี่ แม่แม่นี
โอ้
่
นอนนี่อยู่ในพี่เว้ย
ไหน
ยับไม่ดอก
วิวอะไรพี่วิว
อย่าถึงรับเสียแม่ได้ งัดทางงัดทางงัดเด้อ
โอ้ ใหญ่อยู่นี่
งัดทางงัดเด้อ อืม
อืมอันนี้ง่าย
ไม่ก่อเดียวกันเนาะคำพูดเลยดีเด้ อ๋อปูนาเป็นยังไง โอ้โห
โอ้ใหญ่มากโอ้
อู้ ไปนะ ปูนา โอ้
มันก็มี
เอาบเบิดเลย แกงไงลายแล้วเราจะได้ห่อเมื่อผักสามีน้ำ
อุ้ย
อุ้ยตาย โทษโทษโทษ เอ้ย อัน ลืมอันนั้นเนาะท่านก็เอาสองถุงรถเนาะ อันน่ะยังเหลือสองถุงรถเอาอันเดียว อืม อ่ะ โดยไปทางไหนวะนอนนี่ฮะ
อยู่กลางแถวกลางก็มี
เนาะอยู่ในกลางเนาะไม่ก็ออกกลางหมดเลย
คุณอะ เยอะ
อย่ามาใกล้ลูก
วิวมาพี่วิว
โอ้โห
มาแล้ว
อะไร มีฉีมือแทนฮะ อืมอืม โอ้ นอกกลาง ซับอย่างเลย
โอ้ได้หลายแล้ว
อืม โอ้ขางนั้นให้ใหญ่ปู
อืม
มีมีดบ่ เอาผ้ามาดู
จะตับกันเด้อ
จะเกิดอุปสรรคแล้วตอนนี้ มันอะไรวะ
โค้งเอา
ฮะ
โค้งเออเอาตัวนี้บ่
โอ้โหเย็นเนอะอาบน้ำ
อืม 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 เห็นไหมนั่นน่ะ อืม เอาไปเกียนเอาเอาวัดหักเลย อะไรไข่ย่อยผู้ลูกลูอยู่ทั้งผู้ โอ้ ขางนั่นไปขางไปวะ มือหนา โอ้เนาะรู้จักแต่ว่ามีหน่อไม้บัดนี้ ต้องมาเลยแล้วเนาะปุ๊
อืม
แมงแซ่บ มาน่ะมึงเนี่ย ดูอยู่
ผู้อยู่ในเหมือนกัน
เนาะ
อ่ะ
หยอดเลย เอ้ย อุปสรรคอยู่เด้นี่
อืม
โอ้
อยากกินก็ต้องอดทน
อืม เนาะอดทนดีแหละ อืม
อืม
คันพร้อมเว้ย โห เอ้ย โอ้ย ป้าอยู่ในหุ่นเนาะ จะเอาบะเทิงดอกอยู่ในนี่ พอขาง
อืม
มันหน่อยไว้ก่อน
เด้นี่นี่
เอาแนงเนาะ
อันนี้ก็ได้
แนงมันเนี่ยแกงแซ่บ เอาเดี๋ยวอยู่แหนงมีบ่
หนึ่ง อืมได้แล้วพอแกงแล้ว
ว้า อาญะอยู่ จะเอาอยู่บ่หน่อไม้นี่หน่อไม้เด้อคนหน่อย หน่อเด้อ
เอาเลย
เอาเลยบ่
เลย
หน่อไม้อันนี้
ไม่อะ
ว้าว
ไม่หรอกบ่เอาก็ยาก
เอานี่ได้ที่มอนตัวนี้
ครับยังบ่ทันนั่น
ทั่ว
หาทั่ว มาแหนงมันกัน
ต้องหาถึงยังว่าทั่วโอ้โหไม่โกเดียวก็คือว่าข้างในแท้นี่
หน่อไม้เด้งคนละ
อืม
นั่นหน่อไม้เด้งนอกว่ะนี่หน่อไม้เด้งคนอันนี้ไม้ไผ่แดง นี่หน่อไม้เด้งคนพี่น้องเลยนั่นไม้ไผ่แดงอันนั้นหน่อไม้เด้งนอก
อืม
จะชกจะชก
ผมมือก็ยังผมมือเขาเดียวเลยผมไปแว่ได้ ผมไปแว่ให้ข้าได้
เดี๋ยวรับค่าเดียวมึงเรียนตกแบ่บ่
โอ้ นี่ โอ้โห พอบ่มาเบิ่งดู พอบ่
โอ้โห
มันอยู่ในพุ่นน่ะมีอยู่น่ะมันเอาบ่ถึงมันเอาบ่เป็นน่ะดิมันอยู่ในก่อพู ในก่อมันเอายาก
หาลงลูกนอนลง
อยู่
ลงหน้าพ่อ
ได้ดิ
เอายาก ไม่ก่อเดียว
ตัวนี้กินได้เบิ่งนะพ่อนี่นะ
สมควร มึงบ่พอบ่
ไม่ผ้าได้ตี
โยลายเติบไปได้เนี่ย เอาบ่พอบ่ ชับเอาบ่หน่อไม้นี่กะ
เอาสนุกพอ
มันอยู่ในพุ่นใดก็มีอยู่ใดอยู่ในพุ่น โน่นก็ลายถ้วยอยู่ในพุ่น พออยู่นี่มันแข็งบ่ แข็งบ่ กระโปดแข็ง
มือบดีเยียบเหยียบพันเลย
คนบ่มีฝีมืออะ ตัดฮอนนี่ก็ว่าเนาะมันแตกเนแตกนองเนงออกมานี่ก็พอได้กินอยู่สิได้นี่ เอาผ้าโซ่เอาได้บ่ซะ ในกลางอะ
ไหนน่ะ มันว่าตรงเสือมัน
ฝนตกลงมานี่โอ้ยเห็ดปวกออกแล้วบัดนี้ เตรียมตัวไปหาเห็ดปวกเลยพวกเฮา
นี่
แม่น
โอ้ยได้บ่เนาะได้แค่ตัวนี้
ยอดนี่ได้สับปะ ปะปะนี่จ้ะ เห็นบ่ขังนั้นบ่ เอาเสียมเอาง่ายบ่
เสียบ่
อ่ะ เนาะ พอได้นะ ลายเลยนี่กะ พี่น้องพี่น้องทางนี้กะ นี่จะเป็นหน่อไม้ สังไพ่เนาะพี่น้องทางนี้ อ้าถ้ากับมีลายกออยู่เนาะนะ เอาเพื่องถมไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะออก รวมสมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องทางนี้กะ มาทางตรงไงตรงหน้าพี่แล้วมันนี่พี่น้องเลย เดินหาเดินหกเลย ทยอยออกมาทางทงไห้ทงหน้าพี่แล้ว
ตาลมีอยู่
มื้อนี้มาหน้าประตูใหญ่เด้อมื้อนี้พี่น้อง หน้าประตูใหญ่อยู่แคมทางนี่มีต้นหมกม่วงสองต้น อ้ายลมกับบ่แห้งๆแน่เนาะ หมกม่วงกะซอ คือสิสุกแหละ สุกแล้วบ่หมกม่วงกะซอนี่ สุกแล้ว ป้าดเอานะ ต้นกระสูงกระดอก อืมกำลังเตรียมหน่อไม้ใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะทางน่ะ กะประมาณซ้ำนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะคลิปนี้กะประมาณซ้ำนี้แม่น้องวีก็ขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเว้ยกับผู้ทุกคนน้องบิวตี้ สบายดีป้าลุงนะลูก บาย
ไว้ไว้ไว้บนนั้นนะ
ป้าลุงเอ้ยไปแล้วเด้อฉันบ๊ายบายจ้ะ
แม่เอาให้มั้ย
แม่นอาเจ็บ บ๊ายบายก่อน
เอามาให้ เอา
บ๊ายบายจ้ะ
อะไร
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อ
อะไร
บายกับมือเห็นไหมมือนะบายเห็นไหมมือนะ
ว่าแต่แนมเบิ่งหมู่อยู่ติ
ตาเดือด
พี่น้องเนาะคลิปนี้ไปแล้วเนาะบ่ได้แกงให้ป้าลุงเบิ่งซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะ เดี๋ยวจึงไปพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ